กฏแห่งกรรมเรื่องต่อไปชื่อเรื่องว่า คนปากเสีย บ่ายวันหนึ่งหลังอาหารเที่ยงผ่านไปแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้นั่งรถตระเวน หาบ้านท่านผู้มีชื่อผู้หนึ่ง ทางถนนพิชัยและถนนพิษณุโลก เมื่อได้ชะลอรถคอยดูเลขบ้านซึ่งยังจำได้ว่า เคยมาครั้งหนึ่งแต่นานมาแล้ว ความทรงจำ ได้เสื่อมลง จึงจำไม่ได้ว่าอยู่ช่วงไหนตอนใด ในขณะที่เรากำลังชะลอรถก็ได้ใช้สายตาคอยจ้องมองดูเลขที่บ้าน ที่กำลังผ่านอยู่ข้างถนน สงสัยว่าทางการจะเปลี่ยนเลขบ้านใหม่ จึงไม่พบเลขบ้านที่เราเคยจำได้ ทันใดนั้นก็มีรถยนต์สองคันได้วิ่งแซงกันมาหยุดไม่ห่างจากรถของข้าพเจ้าเท่าใดนัก แล้วก็มีชายคนขับรถทั้งสอง ต่างรีบเร่งเปิดประตูออกมา เมื่อรถ จอดข้างถนนไม่สู้จะเรียบร้อยนัก เพราะความรีบร้อน สังเกตเห็นได้ว่ารถคันหนึ่ง ป้ายทะเบียนดำตัวเลขขาว เป็นรถส่วนตัว อีกคันหนึ่งป้ายเหลืองเลขดำเป็นรถรับจ้าง ทั้งสองเมื่อออกจากรถได้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ต่างก็เดินตั้งท่าเข้าหากัน ใช้กำลังแขนขากำปั้นตะบันหน้ากันด้วยกำลังโทสะทั้งสองฝ่าย เมื่อบังเอิญได้ดูมวยสดโดยไม่ต้องเสียค่าผ่านประตู แต่ก็ต้องดูอย่างตกตะลึง เพราะไม่ทราบต้นสายปลายเหตุที่คนทั้งสองจะมาชกต่อยกันด้วยหมัดมวยในที่สาธารณะ อยู่กลางถนนเช่นนี้ และบังเอิญในช่วงเวลานั้นท้องถนนก็ไม่ค่อยจะมีรถ และผู้คนที่สัญจรไปมามากนัก ทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือตำรวจจราจรก็ไม่มีอยู่ในบริเวณนั้น จึงเป็นโอกาสที่ปลอดโปร่งพอที่ทั้งสองจะปะทะลองฝีมือกันได้สะดวก โดยที่ไม่มีใครเข้าไปขัดขวาง มีหลายขั้นที่กำลังเดินอยู่ข้างถนน ก็ต้องหยุดยืนดูด้วยความแปลกใจ ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนผิดหรือคนไหนเป็นคนถูก และคิดว่าคนธรรมดาคงไม่สามารถจะเป็นกรรมการห้ามมวยอาฆาตคู่นี้ ให้แยกออกจากกันได้ นอกจากจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองให้เขามาจัดการ ข้าพเจ้าก็ตั้งใจไว้เช่นนั้น แต่ก็คอยสังเกตการดูก่อน เพราะทั้งคู่ไม่มีอาวุธร้ายแรงที่จะใช้ประหัตประหารเป็นอันตรายกันให้ถึงที่ตาย ก็คงจะใช้มือเปล่าด้วยกันทั้งคู่ ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าจะตำหนิผู้ใดเป็นฝ่ายก่อเหตุ ชายผู้ขับรถส่วนตัวมีท่าทางแข็งแรงและว่องไวกว่า ได้เปรียบกว่าคนขับรถแท็กซี่มาก แม้คนขับรถแท็กซี่พยายามใช้กำลังก็ไม่สามารถถูกต้องตัว คนขับรถส่วนตัวก็คอยป้องปิดได้อย่างว่องไว มิได้ต่อยตอบ แต่พอได้มีโอกาสก็เหวี่ยงหมัดเข้าที่ปากคนขับรถรับจ้าง ระหว่างครึ่งปากครึ่งจมูก ทำให้คนขับรถแท็กซี่ส่วนเซล้มลงก้นกระแทกพื้นถนนอย่างไม่เป็นท่า ปากถูกหมัดบ้วนออกมาเป็นเลือดเห็นแล้วก็น่าสงสาร ข้าพเจ้านึกติเตียนในใจว่าออกจะรุนแรงไป แต่ก็นึกชมที่ไม่ได้ซ้ำเติมอีก เพราะเมื่อชกปากคนขับรถแท็กซี่ลงไปนั่งบนถนนแล้ว ก็คงจะคลายความโกรธ แต่ก็พูดขึ้นเป็นเชิงชี้แจงสั่งสอนให้คนขับรถแท็กซี่รู้ตัวว่าปากชั่ว อันเป็นเหตุให้เกิดโทสะว่า ผมน่ะไม่อยากจะหาเรื่องชกต่อยอะไรหรอกแต่ผมนั้นทนไม่ได้จริงๆอยู่ๆก็มีคนปากชั่วพ่นคำที่ไม่มีใครทนฟังได้ผมอุตส่าห์ขับรถมาช้าๆเพื่อฟังเสียงเครื่องยนต์ว่ามันผิดปกติอะไรบ้าง เจ้าหมอแท็กซี่มันขับรถผ่านมาหัวเสียอะไรก็ไม่รู้ยื่นหน้าออกมาร้องว่าขับรถเก่งจริงเว้ยขับรถเก่งกว่าหมาคิดดูสิครับใครได้ยินจะรู้สึกอย่างไรผมไม่ใช่พระอิฐพระปูนผมเป็นคนมีหัวใจผมก็จึงโกรธผมขับรถเร่งแซงมาแล้วก็ถามว่าแกว่าใคร เขาก็หันมาตอบผมอย่างยโสว่าใครก็ได้เขาแสดงท่าทางนักเลงท่าทางมันกวนโทสะผมทนไม่ไหวจริงๆจึงอยากจะสั่งสอนให้รู้จักยับยั้งคำพูดเสียบ้างจึงบอกให้มันหยุดรถลงมานี่แหละครับต้นของเรื่องคุณคิดดูสิครับว่าถ้าเป็นพวกคุณโดนอย่างผมบ้างจะคิดทำอย่างไรกับไอ้คนปากเสียอย่างนี้ผมจึงต้องการสอนปากมันไม่ให้พูดสิ่งที่กวนโทสะผู้อื่นจะเจ็บตัวจึงชกปากให้มันรู้สึกเป็นการสั่งสอนมันจะได้ไม่กำแหงอีกต่อไป คนขับรถแท็กซี่ เอามือกุมปากบ้วนเลือดทิ้งแล้วพูดอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเกือบไม่เป็นเสียงคนว่า พวกคุณเป็นพยานด้วยว่าชายคนนี้ชกต่อยทำร้ายร่างกายผมบาดเจ็บผมจะเอาเรื่อง ทันใดนั้นหญิงกลางคนแต่งตัวสุภาพ เป็นผู้โดยสารนั่งมาในรถแท็กซี่คันนั้นเปิดประตูออกมาแล้วพูดขึ้นอย่างเหลืออดว่า อีฉันนี่แหละจะเป็นพยานอีฉันนั่งมาในรถรู้เห็นหมดเกือบจะทนไม่ไหวแล้วอีฉันก็ไม่นึกว่าจะมีมนุษย์บ้าๆอยู่ในเมืองไทยตลอดเวลาที่อีฉันนั่งรถแท็กซี่คันนี้แสนจะรำคาญแสนจะเบื่อเพราะคนขับรถคันนี้เหมือนคนบ้าพึมพำอยู่ตลอดเวลาอีฉันได้เห็นได้ยินตะโกนของคนขับรถคันนี้ยื่นหน้าออกไปหาเรื่องคุณคนนี้ว่าขับรถเก่งจริงเว้ยเก่งกว่าหมา แต่อีฉันเป็นผู้หญิงฟังแล้วยังอดทนไม่ไหวสมควรแล้วที่จะถูกสั่งสอนเสียบ้าง คนขับรถแท็กซี่มองอย่างตกตะลึง เพราะนึกไม่ถึงว่า หญิงที่โดยสารมาในรถของตนจะกล้าพูดเช่นนี้ คนที่มุงดูก็ได้แต่ฟังสุภาพสตรีผู้โดยสารแท็กซี่พูด ต่างก็มองคนขับรถแท็กซี่ด้วยสายตาที่ตำหนิติเตียน และสุภาพสตรีผู้นั้นก็เปิดกระเป๋าหยิบธนบัตรใบละ10 บาทขึ้นมา1ใบ แล้วยื่นให้คนขับแท็กซี่พร้อมกับพูดว่าเอาไปอีฉันจะลงที่นี่แหละไม่ไปต่อไปแล้วอีฉันเข็ดจนตายคนบ้าอะไรอย่างนี้ก็มี เมื่อคนขับรถแท็กซี่ยื่นมือมารับเงิน10 บาทอย่างงงๆมองดูคนเหล่านั้น ไม่เห็นมีใครแสดงความเป็นมิตรด้วย ก็จึงได้รีบขึ้นรถโดยไม่ได้เหลียวหลังมามองหรือพูดอะไรอีก รู้สึกว่าจะมีความอายขึ้นมา และการที่จะไปโรงพักก็ได้ยุติลง เพราะตนเองมองเห็นทางเสียเปรียบ อย่างน้อยตัวเองก็จะต้องถูกปรับด้วย จึงได้รีบขับรถออกไปจากกลุ่มชนที่แสดงกิริยาเยาะเย้ยในความบ้าและปากเสียของตัว ชายขับรถส่วนตัวก็พูดกับสุภาพสตรีว่าขอบคุณครับคุณนายที่กรุณาเข้าข้างผมเสียงสุภาพสตรีตอบว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะอีฉันชอบความยุติธรรม แล้วชายผู้นั้นก็พูดตอบไปว่าความจริงผมเพียงแต่ตั้งใจจะสั่งสอนคนปากเสียให้มันรู้ตัวเสียบ้างนี่ก็คงเข็ดหลาบไปอีกนานผมไม่อยากจะสั่งสอนเกินกว่านี้พูดแล้วก็หัวเราะเดินไปขึ้นรถโบกมือให้แก่กลุ่มคนนักมุงแล้วก็ขับรถออกจากที่นั้นไป ข้าพเจ้าก็เห็นเหตุการณ์รู้เรื่องโดยตลอด แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า คนขับรถแท็กซี่เหล่านี้ มีทั้งดีและชั่วความจริงการหากินทางนี้ ถ้าจะมีกิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อย ก็ย่อมจะเกิดเป็นที่นิยมกับผู้โดยสารให้ความเห็นอกและเห็นใจ ก็จะเกิดเป็นประโยชน์แก่ตนเอง มิใช่บ้าระห่ำดังนายคนที่ถูกชกปากแตกเลือดออก หลังจากได้เขียนเรื่องคนปากเสียเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้พบกับผู้ที่นับถือท่านหนึ่งในงานกุศล เราก็ได้สนทนาเล่าเรื่องประสบการณ์ในชีวิตมาสู่กันฟัง ที่สุดก็พูดถึงเรื่องคนขับรถแท็กซี่ ที่มีนิสัยดีและไม่ดี เราเคยพบคนดีมีกิริยาที่เรียบร้อยอ่อนน้อมต่อผู้โดยสาร ทำให้เรานึกชมในใจทำให้เกิดเมตตาจิต แต่เมื่อพบกับคนนิสัยที่มีนิสัยหยาบคาย พูดจาเหมือนจะท้าตีท้าต่อยเหมือนคนบ้ากัญชา เราก็เอื่อมแทบจะสาบไม่อยากที่จะขึ้นรถแท็กซี่ คนขับรถบางคนยิ่งเห็นเป็นผู้หญิงก็ยิ่งขู่และบ่นตลอดเวลา มันคงเป็นสันดานชนิดที่นิสัยแก้ไม่หาย แต่นึกว่าเป็นธรรมดาของโลกว่าทุกอย่างมีดีแล้วก็มีชั่ว ถ้าเรานึกถึงคนดีเราก็สบายใจ ตอนหนึ่งคู่สนทนาได้เอ่ยขึ้นว่า คุณรู้ไหม พวกจี้ปล้นรถแท็กซี่บางรายมันไม่สนใจเงินทองมันปล้นจี้ด้วยความโกรธแค้นพยาบาทอย่างไอ้พวกปากเสียปากเน่านิสัยสันดานชั่วเบ่งเป็นอันธพาลเพราะธรรมดาพวกปากเสียพวกนี้ชอบเบ่งอวดเป็นนักเลงโตทำให้ก่อศัตรูขึ้นได้โดยง่ายโดยที่ตนเองไม่รู้ตัว แล้วก็มีทางเสียเปรียบศัตรูหลอกได้ง่ายๆเพียงส่งหน้าม้าให้มาเช่ารถกันสงสัยหรือก็ใช้ผู้หญิงให้ไปส่งที่นู่นที่นี่ในที่สุดก็จนมุมหากินทางนี้ไม่ควรที่จะเพาะศัตรู ถ้าไปพบพวกเลือดร้อนอันธพาลเกิดความพยาบาทก็หนีไม่พ้นเจ็บตัวหรือไม่ก็ต้องตาย เพราะเวลานี้มันฆ่ากันได้ง่ายๆนิดๆหน่อยๆโกรธขึ้นมาก็ฆ่ากันแล้ว ข้าพเจ้าได้รับฟังแล้วก็เกิดความสนใจ เพราะไม่เคยนึกมาก่อนจึงพูดว่า แม่ผมเข้าใจว่ามันเป็นพวกโจรก๊กหนึ่งที่หากินจี้ปล้นแท็กซี่เอาไปเปลี่ยนแปลงสีใหม่แล้วขายออกไปตามต่างจังหวัดยังไม่เคยนึกว่ามันจะพาไปฆ่าอย่างพยาบาท ท่านผู้นั้นยิ้มแล้วพูดว่า มันก็เป็นแก๊งหากินปล้นรถก็มีไม่น้อยแต่ที่มันพาไปฆ่าเพราะว่ามันโกรธแค้นพยาบาทก็มีมากเราจะพบข่าวว่าบางคนถูกพาไปจี้ปล้นโดยไม่แตะต้องรถและทรัพย์สินเงินทองของคนขับรถเลยเพียงแต่ตีหรือแทงให้บอบช้ำจวนเป็นจวนตายเท่านั้นเราก็มานั่งนึกดูว่าอย่างธรรมดาพวกคนขับรถแท็กซี่ส่วนมาก ก็มีเงินติดตัวไม่มากนักเพียง100 บาท200 บาทเป็นอย่างมากถ้าจะปล้นก็ได้เงินจากคนขับรถแล้วก็มองไม่เห็นว่าใครจะกล้าลงทุนลงแรงเสี่ยงอันตรายรู้ว่าได้เงินไม่กี่บาทใครบ้างรู้แล้วจะกล้าเสี่ยงภัยกับคุกตารางมันไม่สมกับเงินที่ได้มาเลยผมคิดว่าถ้าพวกที่ปล้นจี้ไม่สนใจในเรื่องรถหรือเงินทองแล้ว ก็ต้องคิดว่ามันทำโดยมีความโกรธแค้นพยาบาทมากกว่าอย่างอื่น เพราะความโกรธนอกเหนือความรู้สึก มันไม่กลัวติดคุกไม่กลัวตาราง และต้องเกิดจากปากไม่ดีอันเป็นเหตุ ข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็อดเอามานั่งคิดไม่ได้จึงพูดว่า ถ้าเช่นนั้นพวกกระเป๋ารถเมล์ที่ถูกชกถูกแทงถูกตีเป็นข่าวอยู่เสมอในหน้าหนังสือพิมพ์ต้นเหตุก็คงจะเกิดจากปากไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมครับ ท่านผู้นั้นยิ้มแล้วพูดว่าถูกแล้วคุณเข้าใจได้ดีพวกที่บริการประชาชนทั่วไป จำเป็นที่สุดก็คือวาจาและคำพูด เราจะถูกเขาด่าเขาชกหน้าก็เพราะคำพูด เราจะทำให้เขาเมตตากรุณาก็เพราะคำพูดนี่แหละ เราจะได้ดีก็เพราะคำพูดเราจะตายก็เพราะคำพูดนี้เอง ท่านผู้นั้นพูดแล้วก็หัวเราะข้าพเจ้าก็ถามว่า ถ้าเช่นนั้นพวกบริการประชาชนทั่วไปจึงสำคัญที่คำพูดใช่ไหมครับ ท่านผู้นั้นยิ้มพยักหน้าแล้วพูดว่า ผมเองก็ไม่ได้นึกมาก่อนเลยนะ ผมจับเหตุผลจากคนแถวบ้านผมคนหนึ่ง เป็นคนขับรถแท็กซี่นิสัยไม่ดี วันไหนแกหยุดไม่ได้ขับรถ แกก็เมาอยู่บ้าน ชอบด่าท้าทายชาวบ้านแถบนั้น แสดงท่าทางเป็นนักเลงโต ตามปกติชาวบ้านแถวบ้านผมเป็นคนรักสงบ ก็ไม่มีใครที่จะถือสาในคำพูดที่หยาบคายของคนปากเสีย มีความอดทนพอที่จะคิดเสียว่ามันเป็นคนบ้า ปล่อยให้มันบ้าไปตามเรื่องตามราวไม่ใช่ธุระของคนดีที่จะไปเกี่ยวข้องด้วย ก็จึงปล่อยให้แกบ้าไปคนเดียว แถวนั้นไม่มีพวกนักเลงหรือเจ้าถิ่น มีแต่คนทำมาหากินโดยสุจริตอยู่ในศีลธรรมทั้งนั้น ทำให้แกนึกว่า เป็นคนเก่งทำท่าทางจะเป็นเจ้าตำบล ต่อมาได้ข่าวว่าขับรถไปทะเลาะกับผู้โดยสารเพราะปากแกเสียตามเคย แต่ไม่ถึงกับลงมือชกต่อย เพียงแต่เถียงกันแล้วก็เลิกกันไป ต่อไปก็ได้ข่าวว่าแกออกขับรถในเวลากลางคืน แต่แล้วจนรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งก็ยังไม่กลับบ้าน ลูกเมียก็เป็นห่วงเที่ยวออกตามหา วันต่อมาตำรวจก็ได้มาตามหาลูกเมียพร้อมแจ้งให้ทราบว่า แกได้ตายเสียแล้วบนรถที่แกขับ โดยผู้ร้ายไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไปเลยทั้งในตัวแกมีเงินไม่กี่บาทนี่ก็เป็นเหตุทำให้เรามองเห็นว่า มันไม่ได้จี้ปล้นด้วยการเอาทรัพย์สิน หรือเงินทองหรือรถยนต์ที่มีราคา แล้วเราก็มาคิดว่ามันฆ่าปล้นด้วยเรื่องอะไรถ้าไม่ใช่คนปากเสีย ข้าพเจ้าก็ต้องใช้ความคิดพิจารณาก็พอจะรู้ได้ว่าผู้บริการประชาชนเช่นคนกระเป๋ารถเมล์ก็ดีคนขับรถแท็กซี่ก็ดีถ้าปากร้ายก็ตายเร็ว ใครจะเห็นด้วยกับข้าพเจ้าหรือไม่นั้นก็ลองคิดดู กฏแห่งกรรมเรื่องคนปากเสียก็จบลงเพียงเท่านี้ คนปากเสียพูดถ้อยคอยเสียดสี ด่าอึงนี่ไร้คิดไร้เหตุผล บ้างพูดคำด่าคำทำชอบกล เสื่อมศักดิ์ตนคนรังเกียจเหยียดประนาม เหมือนเรื่องนี้เข้าตำราวาจาปาก พูดด่ามากปากมีสีวจีหยาม ถูกสั่งสอนขับแซงหน้าว่าไม่งาม เกือบต้องหามเพราะคู่แข่ง แรงฤทธี จะอ้อนหาพยานวานช่วยอ้าง ต้องครวญครางเขาไม่ช่วยด้วยบัตรสี มอเตอร์ไซค์สามล้อและแท็กซี่ คำวจีจะดีชั่วที่ตัวทำแม้นพูดมากอวดเบ่งใหญ่ กว่าคนอื่น ต้องสะอื้นเพราะวาจาที่ถลำถูกจองเวรเพราะเบ่งใหญ่ไม่ใฝ่จำจักพบกรรมตามติด พิษราวี บ้างก็เจ็บงอนสมระบมทั่ว บ้างก็ตัวต้องพิการสังขารหนี บ้างถูกฆ่าหมกคูคลองท่องวารี เพราะวจีที่ปากเสีย ฝากข้อคิด ครูสุนทรว่าผู้ดีเป็นศีรษะ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้ผู้ชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดเอ่ยบทกลอนประกอบเรื่องโดยเกรียงไกรพิพัฒน์กิจไพศาล <laughs>